สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ อะไรเนี่ย20นะครับ20วันนี้จะพามาดู นี่การปูกระเบื้องนะ ตรงที่เป็นรางนะ เป็นที่เป็นราง สำหรับตอนแรกเลื้อยมานี่นะ แต่ว่าเอาไปเอามาแล้ว แบบนี้ดีกว่านะ มันมีที่เก็บแค่ประมาณเนี้ย4 เมตรนะอันนี้มันก็ฝาบ่อพักตรงเนี้ย อ่ะมาดูกันนะครับ เมื่อกี้ทดสอบไปแล้วนะ
พ่อแม่พี่น้องแขวงท่าแร้งแขวงอเงิน
เปิดน้ำให้ทีได้ไหม ว่าเป็นยังไงนะ ก็คือว่าอันดับแรกการปูกระเบื้องตรงนี้ก็ไม่ง่ายนะ กว่าจะปูได้นะ โอ้โหลำบากนะ แล้วก็ต้องปูแล้วให้มันแบบว่าน้ำมันไม่ขังนะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยบ่นบอกว่าบ้านเก่าเนี่ยน้ำมันชอบขังอยู่ในเนี้ยนะแล้วทำให้เป็นสนิม อ่ะคราวนี้ก็เลยมาดูหน่อย นะทีนี้มันมีรูระบายน้ำตรงนี้นะปึ๊บนี่ไปรูนี้นะครับ แล้วก็ ร่องนี้คือรูนี้ ส่วนนี้ออกไปนี่เลย อันนี้อยู่ตรงนี้นะ ส่วนนี้ล่ะ อันนี้อยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวดูนะ สมมุติว่าฝนตกนะ ฝนตกน้ำไหลนะ มันก็จะไหลมารูนี้เห็นไหมครับ นี่ไหลดีเลย นะครับไหลดีเลย อันนู้นก็ไหลไปนู่นนะ อันนี้นี่ปูเนี่ยให้มัน slope มาทางนี้นะครับส่วนตรงนั้นก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามันทำยากเหมือนกันนะ ทีนี้ตรงนี้ก็มาลงนี่นะเห็นไหมครับ ถ้ามันอยู่ช่องเนี้ย ทีนี้ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ล่ะ มันจะไปไหนไอ้พวกนี้นะ ไอ้พวกนี้มันก็มาลงที่นู่นแหละ ที่นู่นนะ แต่ว่าอ้าวแล้วถ้ามันเป็นพวกนี้ล่ะ พวกนี้มันจะมาลงนี่นะครับ พวกนี้เนี่ยตรงนี้ มาลงนี่เลยนะ ออกไปนู่น ออกไปนอกบ้านนู่นเลยนะ เห็นไหมครับ ทีนี้ประเด็นถัดมา เดี๋ยวจะปิดน้ำก่อน มาดู ไอเดียในการทำ ฝานะฝาปิดปากบ่อพักนะบ่อพักนี่ออกไปนอกบ้านนู่นเลยนะ เห็นไหมครับ ทีนี้ประเด็นถัดมา เดี๋ยวจะปิดน้ำก่อน มาดู ไอเดียในการทำ ฝานะฝาปิดปากบ่อพักนะบ่อพักนี่อย่างนี้ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่จุดประสงค์ว่า ให้เอาไว้สำหรับจับนะ ให้น้ำมันไหลลงไปได้ด้วยนะ ถ้าไม่มีไอ้นี่แล้วน้ำมีแต่ไม่น้ำไหลไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะเอาลองดูนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันเข้าลายสวยงามดีใช่ไหมเพราะว่าอะไรอ่ะเปิด ปุ๊บเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ นี่ถ้าเอาฝาปากบ่อตามนี้มันก็จะเบี้ยวเบี้ยวอย่างเงี้ยไหม ถามว่าทำไมไม่ทำมันตรงแต่แรกตอนแรกไม่รู้ว่ามันตรงแนวไหนนะแต่ถ้าตรงก็โอเคยังไงก็ตาม มันก็ยังมีอยู่ดีนะครับ มันคือ มันไม่ได้แนวอยู่ดีนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดที่ไหนนะ ก็เลยตรงนี้พอดีลายมันได้อย่างนี้พอดีเนาะถ้าให้มา ตรงกึ่งกลางลายก็ไม่สวยนะก็เลยให้ ทำฝาเนี่ยขี่มานี่เลยนะครับขี่ออกมานี่เลย ตรงนี้ก็เอาประกบให้มันเป็นบ่าเฉยๆนะแต่จริงๆตรงนี้เนี่ยรถเหยียบไม่เป็นไรนะเพราะว่าอย่าเพิ่ง เพราะว่าเรา อ๋อไม่ใช่ดิไม่ใช่แบบนั้นนะเราทำสองชั้นนะอันเก่าน่าจะเอาทิ้งไปแล้วนี่ตรงนี้ของเดิมนะ ทิ้งไปแล้วอ่ะ ทีนี้มาดูข้างในนะ ตอนแรกตรงนี้มันจะเป็นดินนะมันจะพังก็เลยเอาอิฐ มอนก่อเสร็จแล้วก็ฉาบเรียบร้อยแล้วครับก็ โอเคน้ำไหลดีนะเพราะตรงนี้น้ำไหลเยอะแล้วนะครับลองปิดดูนะ ปิดดูปึ๊บ มันก็ จะสวยงามอย่างนี้เห็นไหมครับ จุดอื่นๆโอเคจุดอื่นๆนะก็ตรงนี้ก็จุดที่ เป็นจุดที่แบบว่าไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะต้องมาเจอแบบนี้ใช่ไหม แต่พอมาเจอก็แก้ไปยังไงดี ก็จะเป็นแบบนี้นะก็สวยดีเนาะ เพราะว่าถ้าปูล้ำ ไปนี่ไม่ได้นะเราเปิดไม่ได้นะครับทีนี้อีกจุดอื่นก็ตรงนี้ก็ กะไว้ว่าแหมจะใช้ประโยชน์นะก็เดี๋ยวพอดี กระเบื้องเหลือ เดี๋ยวจะวันหลังให้มาปู นะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของบ้านก่อน <laughs> ว่าโอเคไหมปูกระเบื้องตรงนี้นะทีแรกปูนมันเหลือก็เลยให้เทไว้ก่อนนะรู้ว่าจะใช้ทำอะไรนะก็จะปูเรียบไปเลยนะหรือทำเป็นขอบขึ้นมานะเป็นสำหรับปลูกต้นไม้นะวางต้นไม้ก็ได้แต่เดี๋ยวถามเจ้าของบ้านก่อน ว่าเอากระเบื้องปูเลยไหม นะครับ จุดอื่นๆก็ เป็นนี่ระบายน้ำออกมาจากข้างบนนะ นู่นนะครับ ออกที่นี่นะส่วนอันนู่นนะออกที่นี่นะครับส่วนอื่นๆที่ยังไม่ได้แก้ก็คือว่านี่ อันนี้ผมแก้เองไม่ได้ละเนี่ย เสาไฟฟ้านี่มันเป็นอย่างนี้นะบังเอิญนะ ไม่ใช่บังเอิญหรอกก็คือคงคิดกันแล้วแหละพวกเราว่าเอ๊ะทำไงกับมันดีวะ จะรอการไฟฟ้ามานี่ก็ไม่รู้ชาติไหนนะก็เลยใช้วิธีนะว่าเอ๊ะทำไงกับมันดีวะ จะรอการไฟฟ้ามานี่ก็ไม่รู้ชาติไหนนะก็เลยใช้วิธีนะ แบบนี้แหละนะครับก็ตอนใส่ก็หลบๆนะเข้ามาข้างในแล้วกันตรงนี้ นะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับก็ แก้ปัญหาไปได้จบไปได้ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวจะต้องทาสีดำ นะครับวันหลังมาทาสีดำให้มันเสร็จสวยงามเนาะ โดยรวมก็ งานส่วนที่แก้ไขต่างๆเนี่ยก็ เสร็จเกือบสมบูรณ์ละมีเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวหาโอกาส มาแต่ง นะพวกตรงเนี้ยด้านฝั่งนู้นนะมันมีจุดที่แบบ แตกๆหักๆบ้างไม่สวยงามนะเดี๋ยว แต่งให้มันสวยงามก็จะ โอเคนะครับส่วนระดับนะ ระดับตรงเนี้ย ตอนที่เราวางแผนไว้อะตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยจะสูงต่างกันประมาณ5เซน นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอันนี้มันเป็นหลังเต่าใช่ไหมมานี่ปึ๊บนะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้กับตรงเนี้ยประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะแล้วแต่จุด นะครับ แต่ว่าไปข้างในปุ๊บนู่นเนี่ยข้างในมันจะสูงกว่ามันสโลปลงมา นะครับของ slope ลงมานะครับซึ่ง slope ตรงนี้ก็ทำสวยงามดีนะดูจากฝั่งนู้นที่เราวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยก็ไม่แย่นะไม่แย่ถึงแม้จะมีร่องตัวนี้นะก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนกับ สะดุดหรืออะไรมากมายนะครับไม่เป็นอย่างนั้นก็ถือว่า ทดสอบแล้วก็โอเคนะฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้สวยกว่า แต่จะมีตรงนี้ที่เป็นประเด็นที่ว่ามันต้องมาอย่างนี้นะ สูงนิดนึง ครับอ่ะถ้างั้นคลิปนี้เราก็ พามาดูเรื่องของ ทำ ฝานะปากบ่อพักแล้วก็การปูกระเบื้องนะตรงนี้แล้วก็การวางระบบระบายน้ำนะครับแล้วก็พวกอุปสรรคปัญหาที่ต้องเจอในระหว่างการทำงานนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปได้ดีนะอันนี้ก็ระบายออกทางนี้ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปได้ดีนะอันนี้ก็ระบายออกทางนี้ ก็ จบ มีคำถามมีคอมเมนต์ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ